ค่ะเรามาแลกความสดความสมบูรณ์ของงัวที่สนามบ้านท่ามิหรำชนวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบห้าแล้วก็ยี่สิบเจ็ดตุลานะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรกันบ้างคะพี่
ชื่อกวางครับ
พี่กวางนะคะ
ชื่ออาครับ
ค่ะหนูมาจากงัวชนแดนใต้นะคะงัวพี่บ่าวชื่ออะไรคะพี่บ่าว
ชื่อลังด้านหวังว่าดาราใจครับ
เฟืองฟ้าดาราชัยนะคะพี่มาจากไหนนะคะนี่
มาจากนวลดวนครับ ไก่กล้วยนุ่มครับ
ไก่กูในหยกนุ่มนะคะงัวตอนนี้อายุกี่ปีได้คะพี่
ห้าปีกว่าๆครับ
ห้าปีกว่าๆก็เป็นใจอยากตอนนี้ครับพี่
เนี่ยหลังด้านหมดน้อยครับ
ลูกก็หมดน้อยนะคะค่ะ ก็ชนมาแล้วกี่ปีครับพี่
ฮะ
ชนมาแล้วกี่โอ้ยก็ตัวเดียวชนมาแล้วกี่ครั้งคะก็ตัวเดียว
จนร่องกลางครับ
สองครั้งนะคะค่ะครั้งล่าสุดนี้ที่สนามไหนมาครับพี่
น้ำยี่ในครับ
สนามยีในมานะใช้เวลากี่นาทีได้
สิบสี่นาทีครับ
สิบสี่นาทีนะคะจ้างชนแบบไหนครับพี่
จนตายอดจนเต้งครับ
ชนไปยอชนแจ้งนะคะนิสัยก็เป็นยังไงคะ
ก็นี่ได้ดีครับไม่ไร
นิสัยดีนะคะค่ะพี่เดินวัววันกิโลได้
วันต้องยามโลครับ
สองสามโลนะคะ เวลาวัวก็ทุกคูนี่กินหญ้ากินน้ำดีไหมคะพี่
ก็กินหญ้ากินน้ำดีครับ
สมบูรณ์ทุกอย่างค่ะ
สมบูรณ์ทุกอย่างครับ
เรื่องหญ้านี่มีการชาวรั่วพี่บ่าวไปหาเองอะ
ก็เจ้ามั่งง่ามั่งครับ
ผสมผสานกันค่ะ
ครับผม
เถียถึงนี่พี่บ่าวเดิมพันเท่าไหร่ครับพี่
อ่าจำเป็นเหมือนกับกา
สามครั้งละสามแสนหมื่นนะคะพี่บ่าวมีความมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์
การอยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะน้องว่านี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตาพี่คิดว่าตอนนี้พี่เล่
ก็เต็มร้อยแล้วครับ
เต็มร้อยนะคะผมประจับผมเต็งนะคะให้พี่บ่าวก็ตึง เอฟ ซี แล้วก็ไปตามได้นะคะพี่บ่าว
กว่าซึ่งเอฟซีไก่กูในของน้องนะครับมาเจียกันเยอะๆครับหลังจากลงกระดาษใจ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์กันได้นะคะ
ครับ
ชนวันที่ ยี่สิบหกนะคะที่สนามท่ามิหรำนะคะมาช่วยเชียร์แล้วก็มาเป็นกำลังใจใครก็ด้วยนะคะก็มานะคะพีดีไอข้อมูลก็มาค่ะ